เอามาละ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮ่องกงนะครับ กับคุณนัท มีเรียเมเนตี้แล้วก็ คณะเอ่อหกหนุมานนะครับ นะครับมินใส่ชุดขาวในวันนี้เรามากันเป็นทีมนะครับ
อิ่ม มากเลยนี่เรากินร้านนี้กันนะคะน่ะแพนไปหน่อยดุมดุมที่นี่ที่ไหนคะ
อ่า ที่นี่ที่นี่ที่นี่อะไรนะ
ทิมซาจุยเหรอ
เอ่อแอนนะครับ ก็จะเป็นร้านที่เขาบอกว่าไก่ห่านอร่อยที่สุด แค่เนอเลยเอามา หลายคนอยากจะรู้นะครับ ว่าเวลามาต่างประเทศแล้วเราต้องกินยังไงเพื่อให้สุขภาพดี เอ่อ
เก็บก็มี
กินเข้ามันมันเข้าไปเลยครับ เพราะว่านานๆเรามาทั้งทีใช่ไหมครับไหนๆจะได้บินมาต่างประเทศ ไหนๆเราจะได้ทำงานเหนื่อยของเราใช่ไหมครับ เราก็กินให้เต็มที่แต่ว่าก็เลือกกินสักนิดนึง ของมันมากเราก็ไม่กินนะครับ
ลองหน่อยดีว่า
อ่าของมันมากก็ไม่กินนะครับ เรามาดูท้องถนนยามค่ำคืนตอนนี้เวลาสองทุ่มสิบห้าที่ฮ่องกงนะครับ กับพี่นัท มีเรียคือสังเกตได้ว่าตาปือนะครับ ปือ
ง่วงมากเลย
กินข้าวสองมื้อติดภายในสองชั่วโมง นะครับแต่ว่าเราต้องดูแลสุขภาพตลอดเวลาอย่าไปซีเรียสครับอย่าไปซีเรียสขอให้แบบใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ใช่ จริงจังตังอยู่ว่าบน
<laughs> เอาเรามาตอบคำถามกันบ้างดีกว่า มีใครดูอยู่บ้างอันนี้นะครับใครเขียนมาบ้าง
เขาถามอยู่ที่ไหนพี่อ้ำ
ฮะ
อยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่ ที่ไหนที่ไหนวะ
ฮ่องกง
ไม่ใช่ฮ่องกงมาถูกแล้ว
เมือง แบบอะไรถนนอะไรเมืองอะไรคะอันนี้
เอ่อ
จอแดน
จอร์แดนนะครับอยู่ที่ถนนไมเคิลจอร์แดนนะครับ
ไม่ใช่จอร์แดน
สิ เขาเรียกเขตจอร์แดนฝั่งฮ่องกงนะครับ วันนี้แล้วก็ไปทำบุญกันมาเอาบุญมาฝากนะครับ ที่พระใหญ่ในเขตเกาะลันตาเกาะตะลันอะไรนะ
ก่อนลันตาเหรอ
เกาะ เกาะลันตาลันตา
ลันตาหรือลันเตา
ลันตา
มาครั้งแรกค่ะก็เลย
มาจะไปบ้างก็ดีนะครับฮ่องกงกลับไปบ้างครับพี่อ้ำก็อากาศก็เย็นไม่เย็นนะ แต่โชคดีวันนี้ไม่มีฝนนะครับ นี่เราก็จะมาดูความ เขาห้ามช้อปปิ้งมาทริปนี้เขาให้มา
เนท ทอง
สบายๆนะครับ
ชน
สวัสดีนะครับ คุณวรังคณาวันจิ๋ว คุณแพรทอง คุณทัติสมีนา นะครับ มีใครอีกบ้าง คุณสควิตตี้บราโว บราโว เฮ้ยนี่ขายอะไรกันเนี่ย
นี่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 น่ากินนะเอาป่ะระหว่างทางไหมจอไหม
แถวเยาวราชก็มีขายนะเนี่ย
จอ กินที่นี่แหละ
น้องฟ้ามา น้องฟ้ามา น้องฟ้า
รถไหนอะคะ
น้องฟ้า
พี่อ้อม
น้องฟ้าทิศนาชิลส น้องฟ้าสบายดีไหมครับวันนี้พี่ปืนขึ้นมาด้วยเนี่ยก็จะเป็นทริปฮันนีมูนของพี่ปืนนะครับ พี่ปูนพี่ปูนเนี่ย ก็มาเปิดเผยความรักครั้งแรกของเขา นะครับ อ่ะ เรามาดูต่อว่าเราจะไปไหนกันตอนนี้ยังหาทางไปไม่เจอนะครับ เรามากันแบบไม่มีไกด์เลย มาไหว้พระเสร็จก็ ก็ก็ก็ตามธรรมชาตินะครับ ยังไม่มีทิศทางนะครับ เรียกว่า มากันแบบ วัดดวง
มานี่ไง
นี่นะครับ
นี่มีเจจุนด้วย
มาร์คนาเจจุนคอสเมติกนะครับนำเข้าโดยอธิชาติ ชุมนานนท์นะครับ ที่เมืองไทยเราก็มีขายนะครับ ใช้ดีมากๆ ใช้แล้วน่าจะสดใสฝ้ากระลดลง แน่ ฮ่องกงเราก็มีนะ คุณครับ ได้ครับ ลบลบ
รบกวนถ่ายรูป
เรียนเนสถ่าย ครับครับเที่ยวเหรอครับ ครับ ก็วันนี้เราก็เจอทั้งคนไทยนะครับ ในฮ่องกงก็จะเยอะ วันนี้เจอแฟนคลับ ชาวฮ่องกงด้วย เราหลงทางนะครับ พอดีเขาก็ เข้ามาทักทายเราก่อน แล้วก็น่ารักมากๆเลยสำหรับแฟนคลับชาวฮ่องกงก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่บอกทางแล้วก็นำพาเราไปในทาง ถูกต้องนะครับ
ไม่สามารถได้
สวัสดีครับคุณจูกิ รูเลอร์ มณีการวงวงวงรัต คิมยองชูนะครับ เราจะข้ามถนนพร้อมกับ live Facebook ไปด้วยนะครับ เราจะตายหรือเปล่าเราไปลองดูนะครับ เออ
มึงแก๊งเรานี่แก๊งเซเว่นปะเนี่ย
ดูแลพี่ปืนด้วยนะครับ
แก๊งเซเว่น
มีแต่อ้นดูแลอยู่คนเดียวเนี่ยเห็นไหมไม่มีใครห่วงเลย อ่ะเราเดินไปเรื่อยนะครับ
เราไม่เหนื่อยค่ะ
เราจะไปไหนดีกว่าเนี่ย
เราไม่มีจุดหมายเราก็เดินไปเรื่อยๆอย่าไปซีนะคะเราก็แบบบางครั้งก็เราก็เดิน
เออ เฮ้ย
อุ้ยเออ
โห <laughs>
เบลอเลย ไว้นี่มันห้างอะไรเนี่ย
เออ เอมี่
ไม่บอก
watch him behind his back work as a team okay ช่วงเฝ้าทุก นี่นะครับเราก็จะเห็นว่าเราเรากำลังเดิน อย่าสงสัยนะครับว่าเราเรากำลังจะไปไหน เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้จะไปไหนพอดีทานข้าวอิ่ม
ก็เดินไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราก็อาจจะแบบว่ากลับโรงแรม
อ่า ใช่ เพราะว่าเราจะไปดูไฟกันนี้นะครับ เราต้องถามคุณไซลนาเอ่อพนารตีนะครับ รจรินพันสิทธิ์คุณนะครับ ก็วันนี้เราจะเป็นการท่องเที่ยวจริงๆก็อยากจะเอาบรรยากาศมาฝากทุกคนว่าจริงๆแล้ว เราทำงาน เหนื่อยๆแล้วก็ควรจะมีเวลาพักผ่อนนะครับท่องเที่ยวบ้างไปทานอาหารที่อร่อยๆบ้าง สำหรับการที่ ไปทานอาหารแล้วเนี่ยบางคนเคร่งเครียดว่าทานแล้วจะหรือเปล่าก็ให้เลือกนิดนึงนะครับบางทีชีวิตเราก็อาจจะต้องมีการ พักผ่อนเลือกสิ่งที่แบบเติมความสุขให้กับตัวเองบ้างซีเรียสมากใช่ไหมครับ เอาได้ผมว่า ได้ได้อยากได้ ให้ ให้รถจับ เอ่อ
ตรงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรไหม
ตรงนี้เรา
ไม่ไม่แสงสีเลย
จะเราจะไปอยู่ที่แสงสีนะครับ อ่ะเราหาที่สว่างคุยกันดีกว่า
พูดถึงเดี๋ยวครั้งหน้าเราเอาเซลฟี่มาไหมคะ
ขอโทษนะป้า เรามีไม้เซลฟี่นะครับตอนนี้เราพัฒนาแล้วนะครับ เราเอาไม้
เราพัฒนาแต่เรายังไม่ทำสักที
เราเอาไม้สอยมะม่วงมานะครับแล้วก็เราปรับเปลี่ยน adapt นิดนึงสำหรับเป็นไม้เซลฟี่ ในเวลาถ่ายแล้วก็ มีขาตั้งด้วยครับใครมีคำถามถามมาได้นะครับเดี๋ยวเราจะ ไลฟ์กันอีกห้านาทีนะครับ แต่ว่าจะแม่คนอื่นมาหรือเปล่า
เอ้า จะไลฟ์อีกห้านาทีแล้วตอนนี้ไม่ไลฟ์เหรอคะ
ไม่จะไลฟ์อีกห้านาทีแล้วก็จะให้ทุกคนได้ไปพักกัน
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
ครับ เดี๋ยวก่อน คำถามคือ โรงแรมเราไปทางไหนนะ งงนะครับเมื่อกี้นั่งรถมาลืมดูทางกลับ
รู้สึกเหมือนเรามาทางนี้นะที่ขามานะที่เรามา
นั่นแหละแซ่ ไม่ใช่ไม่ใช่เรานั่งแท็กซี่มา
นั่งแท็กซี่ก็หลับมาด้วยค่ะ
นี่นี่ร้านไก่ของเรา
ร้านไข่งาช้างค่ะ
การซื้อขนมข้างทางร้านหนึ่งนะครับ ปลาหมึกปลาหมึก is a octopus เฮ้ยอร่อย
อันนั้นอันนั้นเม็ดอะไรอ่ะด
ปลาหมึกแท้ ปลาหมึกแท้ป่ะ
เอากี่อันลูก
ก็วันนี้นะครับเราก็ไปไหว้พระแล้วก็ขอพรนะครับที่พระใหญ่มาฝากทุกคนด้วยขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆก็ ขอให้ผ่านเรื่องที่ไม่ดีต่างๆได้นะครับแล้วก็สำหรับเรื่องลูกนั้น ขอหรือเปล่า ไม่ได้ขอนะครับลืม ลืมขอลูกใช่ป่ะครับ ไม่ได้บอกนะครับ <laughs> เอาละครับก็วันนี้เราก็ไลฟ์ขึ้นมาแล้ววันนี้จะมีเวลาน้อยนิดนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราติดตามต่อกันว่าเราจะไปไลฟ์ที่ไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะไปสถานที่ท่องเที่ยวเดี๋ยวเราจะไลฟ์มาฝากกันนะครับใครมีคำถามอะไรเราก็ถามกันได้ครับพรุ่งนี้เจอกันที่ live Facebook กับอธิชาติ ชุมนานนท์แล้วก็ ทำงานนิดนึงครับ
แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็แบบ กินอ่ะ กินแบบกินกินสองมื้อ มื้อแรกเสร็จไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงกินอีกมื้อนึง รู้สึกหนังตาตกแล้วเมื่อคืนนอนตีหนึ่งครึ่งนะคะ แล้วก็ตื่นตีสาม แล้วก็พอมาถึงก็ไหว้พระกัน แล้วก็จนปัจจุบันนี้นะคะ ก็
ขอบคุณคุณนุ่งอรุณชัยเมืองนะครับ นาววันนะครับ ไอศครีมวันดีโกตันนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็คุณปรางคณา แล้วก็ทุกๆคนนะครับ น้องกันจำคุณการศรีจำนง เดี๋ยววันหลังเนี่ยเราเรา เราเล่นเกมกันมากดีกว่านะไหนๆคุณก็มาทักเราชื่อที่เราอ่านขึ้นเนี่ย จะได้ของรางวัลอ่าอาจจะเป็นมาสด้าจากเจจูนดีไหมครับ
นี่ปลาหมึก
นะถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราว่ากันใน Facebook ว่าเราจะไปเจอที่ไหน บ๊ายบาย good night นะครับ
ได้ค่ะ